สิบแปดกษัตริย์คนอื่นเขาสองสามกษัตริย์แค่นั้นแหละอันเนี้ย
อืม
เค แอนด์ เอส เจ็ดแปดเก้าเนี่ยแต่กูขอเป็นสีส้มได้หรอ เพราะว่าใจกูรักส้ม
อะไรเงี้ยเอาเรื่องดิ
วันนี้ปวดเยี่ยวปวดเยี่ยว
ลองลองแล้วล่ะไอ้สัตว์ถ้าพูด
นี่วันนี้ปวดเยี่ยวไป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 ทำทะเบียนปืน
ส้นตีนนี่
เขาปวดเยี่ยว โรงพักห้องน้ำไม่มี
เออ
มีที่เดียวโรงพักไม่กล้าเข้าไอ้เหี้ย
อืม
ให้กูไปเข้าโรงพัก
ไอ้เหี้ยแล้วเอามึงไม่โปร่งใสดิอย่างเงี้ย
เอ้ยไอ้เหี้ยแล้วมึงดูสภาพกูดิ
แล้วมึงบอก แล้วมึงบอกเลิกแล้ว
กูเลิกแล้วกูไม่สนหรอกไอ้เหี้ยแต่กู
แล้วห้องน้ำโรงพักไม่กล้าเข้าได้ไงอ่ะ
ก็ไอ้เหี้ยมันไม่มีที่ไหนแล้วเข้าใครบอกไม่เข้าแต่กูอั้นไว้ เพราะอะไรวะเพราะอะไรก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน ไอ้เหี้ยมึงจะให้กูไปพูดกับมันตรงๆเหรอไอ้เหี้ย
ยังไม่แน่ใจอ่ะ
ไอ้เหี้ยแต่กูก็ยังไม่แน่ชัดว่าแม่
ไอ้เหี้ยโจ
เขาถามมีห้องน้ำป่ะไปถามด้วยนะเขาบอกมีที่เดียวโรงพักไอ้เหี้ยก็ไม่ไปเลย
งเข้ากระดูก
ไอ้เหี้ยโจ
กูยอมอึเลยกูยอมแบบว่าตอนที่มึงโคไปนั่นแหละ
อะไรนะ อะไรนะไม่แน่ใจว่าค้างอยู่ในกระดูกหรือเปล่า
เออไอ้เหี้ยกูไม่รู้ไอ้สัส
ไอ้เหี้ยมีแต่เข้าเส้นมึงเข้ากระดูกเลยเหรอ
ก็เข้ากระดูกดำเลยอ่ะไอ้เหี้ยไม่เข้าได้ยังไงก็
มึงนี่แม่งหนักว่ะ
สิบสิบแปดกษัตริย์คนอื่นเขาสองสามกษัตริย์แค่นั้นแหละ
อืม
ไอ้โจ้ได้เจออะไรไม่ได้นะสี
แต่ กูอะยอดคนเลย
คือสีที่ใช่อ่ะสีที่เขาชอบนะเขาเดินใส่เลยนะ
สีกูเนี่ยกูอยากจะทำเสื้อเป็นของกูเองเลยได้ป่าวะ
อะไรอ่ะสีอะไร
แต่ขอเป็น อันเนี้ย เค แอนด์ เอส เจ็ดแปดเก้าเนี่ยแต่กูขอเป็นสีส้มได้ป่ะ
เออ
เพราะว่าใจกูรักส้ม
ทำไมมึงชอบสีส้มวะ
เจอ เจอสีส้มไม่ได้เลย
เออไม่รู้เป็นไรสีแสบสีส้มเอ้ยใครทำไฟอะไรกระพริบกระตุกกูวะ
แล้วนี่
กระตุกกระตุก
ไอ้แล้วนี่มันจะดูดรถกูปะเนี่ย
โอ้โหเนี่ยในฝันเลยนี่จริงๆเลยในฝัน ไอ้เหี้ยแต่ก็คงอีกยาวไกลอะแหละ
อีกยาวไกล
เพราะว่าอะไรวะ
อย่าดูดอย่าดูดนะ
ไม่ดูดูดอะไรของมึงนี่มึงพูดอะไรของมึงเนี่ย
สีส้มไม่ได้อ่ะ
โอ้ยไม่ดูด
เลิกแล้ว
หอมได้ไหมหอม หอมได้ไหมเลิกแล้วไม่เอาแล้ว
อีไม่เล่นพนักงานปะหลอกก้ากันทั้งทั้งข้างอ่ะ
มันชอบเลยอ่ะพวกเนี้ยพวกผู้หญิงอ่ะ
ไอ้เหี้ยเขาก้ากันเลยอ่ะ
เออ
ไปชลบุรีที่เล่าให้ฟังไม่เชื่อเว้ยว่านี่เรื่องจริง
อืม ยังไงยังไงไง
มันเลี้ยงหมดเลย
รอ
เราจะออกตังค์ไม่ให้
เฮ้ย
แต่ในความจริงกูจะบักแบงค์ยี่สิบมาเพราะไอ้ตั้มให้ไปยี่สิบบาท ยี่อ่ะ เออ
เดี๋ยวก่อนคืออะไร
เติมน้ำมันเออนี่ครั้งแรกเลย
ผู้หญิงเหรอ
ขับรถมาจากปทุมธานีผู้หญิงสองคน
อืม อืม
ถามขับรถอะไรมา
เอ่อจักรยานปะ
จักรยาน
ไม่ใช่
พูดแต่ละอย่างพูดพาเสื่อมไอ้
อ๋อเราเล่นเราเล่นเราเล่น
นี่
เราเล่น
ขับไอไอ เอ็ม จีเอ็ม
อื
จี ตัวใหม่คันล้านล้านกว่า
มและและเขา เอ็ม จี แล้วของเรากี่ จี
โอ้ย
โอ้ อย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้ ตอนนี้ ไม่เลย stop
นี่
stop
ไม่ไม่เสพ
no แต่แต่ไม่อะไรของมึงเนี่ยมึงพูด
ไม่ทัน
ไม่ทัน
อะไรของมึงเนี่ย
ไม่ทัน
ไอ้เหี้ยเออไม่ทันไม่ไหว
ไม่ทันเนี่ยเลยโอ้อ่าต่อเล่าต่อเล่าต่อจะเล่าอย่างเดียวไงจะเล่าอย่างเดียว
ไม่เอาแล้ว คือว่าเขาก็มากันสองคนใช่ป่ะพอไอ้วอโทรมาบอกว่าเออโจ้ มี เอฟ ซี จะมาหาเราก็ไม่เชื่อว่าไอ้เหี้ยเราแค่ไอ้เหี้ยเราแค่บุคคลธรรมดา
อ่า
เอาแต่ก็เป็นอ่าไอ้นี่กับสังคมได้นะให้ให้กับสังคมได้นะว่า
อ่า
เนี่ยเป็นบุคคลที่แบบว่านอนวัดลองคิดดูซีโร่ก็รู้ตั้มก็รู้ว่านอนวัดใช่ป่ะล่ะไอ้เหี้ยแต่กลับมาได้ถึงขนาดนี้มี
อ่า
เอฟ ซี เป็นแบบว่ามาจากปทุมธานี
เอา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 และและแล้วก็เออกลับโลกก่อน
กราบยังกราบยัง กราบก่อนกราบก่อน
โหยเหี้ยเพื่อนมันจะดีเหรอมึงห้ามถ่ายแล้วกันเอาปะล่ะสองคนมึงกูกราบ
แล้ว
ไม่เอา
ได้เลยเนี่ย
ไม่เอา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 ไม่ใช่ไม่ใช่เอาเอาอันนี้ก่อนดีกว่าก่อนที่มึงที่ทำไมถึงออกจากวัดเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูกราบได้เลยเนี่ย
เออ
อ่า
ทำไมถึงออกจากวัด
ทำไมถึงออกจากวัด
เออ
กูพูดไป กูนี่มันแบบเหี้ยอะไรยำคือว่ากูเหี้ยเสมอต้นเสมอปลายไปเลยเข้าใจปะ
เออ ตอนนั้นอะ
หลวงพ่อไม่ให้เข้า
เพราะ
จบปะ
ทำไมอ่ะ
เล่นเล่นเล่นกุฏิ
เขาบอกกลัวโยมไม่เข้า
หรอเพราะอะไร
ก็กูจัดหลวงพ่อดีดทั้งคืนเลย
ลูก
โอ้ยโจ้
ไม่ใช่ไม่ได้จัดให้เขาดีดทั้งคืนเขาไม่ได้สูบหรอกหลวงพ่อเขาเป็นคนดีมาก
เออ
เขาเป็นพระที่ดีมาก แต่เราเราอะ
ดี
ชงกาแฟให้เขาเข้าใจไหมวันนั้นจะชงกาแฟให้เขา
อืม เออ
วันนั้นน่ะโค้กก็คุยกับผมอยู่ จำได้ไหม
อ๋อที่ตามเรื่องไอ้นี่หรือเปล่า
แล้ว แล้วเต้ดนายตามเรื่องดิ
อ๋อ
เราก็ฉุนเลยเราเคาะน้ำแข็งไปด้วย
อืม
ก็เด็นไปในแก้วชา ไอ้เหี้ยนี่คือเรื่องจริง นี่คือเรื่องจริง
ใช่เหรอ
กระเด็นไปในแก้วชา
เออ
ไอ้เหี้ยเราก็ไม่รู้แล้วเราจะเปลี่ยนใหม่เหรอหลวงพ่อก็เรียกอยู่นั่นแหละจะให้เราเปลี่ยนใหม่เหรอเราก็รีบวิ่งไปให้หลวงพ่อเลยครับ
เออ
หลวงพ่อก็ให้หลวงพ่อกิน
เออ
พอกินไปปุ๊บคราวนี้เราเป็นเรื่องเลย
เป็นไง
หลวงพ่อไม่นอน เรียก เรียกกูทั้งคืน
โดนทั้งคืน
ให้กูมาฟาดกูเตะให้กูมาทำเกือบสว่าง
โอ้ย
กูงงเลยอ่ะกูถามหลวงพ่อเขาเลยถามเราพอเช้ามาปุ๊บหลวงพ่อเขาได้ไป เขาเรียกอะไรนะพระเขาเรียกว่าอะไรนะบันเขาเรียกอะไรนะ
จำวัด
จำวัดจำวัดบรรทม
จำวัด สลีปสลีปไอ้เหี้ย
บรรทม
พระเรียกบันไอ้เหี้ยเรียกสลีปไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนี่มันบาปกรรม เรียกอะไรนะบรรทม
จำวัด
ไม่ใช่เรียกอะไรนะ
จำวัดจำวัด
จำวัดเออไอ้เหี้ยพูดกันให้ถูกดิแล้วพอฟุบใช่ป่ะ
มึงอะ
พอฟุบใช่ป่ะหลวงพ่อพอพอจำวัดเสร็จเขาก็ตื่นมาเขาก็บอกเรา อ่าอ่า หลวงพี่เขาเรียกเราหลวงพี่โจ้ เอ้ยทำไมหลวงพ่อไม่คืนไม่นอนเลยเมื่อคืนเนี้ยหลวงพ่อไม่เอ้ยพระไม่เอ้ยหลวงพ่อไม่นอนเลยเราก็บอกขอโทษทีครับหลวงพ่อ ผมว่าหลวงพ่อ น่าจะโดนอะไรสักอย่างหนึ่งอะ ที่มันผิดกฎหมายอะครับแต่ผมพูดไม่ได้ครับเราพูดไม่ได้อะใช่ไหมเพราะเราเป็นพระอยู่อะ
เออ
ก็เราสั่งมาเลยถาวรเลยอะตอนนั้นอะ
เท่าไหร่
ก็สั่งมาเลยขีดหนึ่ง
โอ้โย
ก็กะว่าสูบสะบัดเลย
โอ้
ไอ้เฮียทำให้วัดแบบว่าเจริญขึ้นเลย
ย โอ้โห
สวนสวยกิ๊บ วัดสวยกิ๊บ สวยกิ๊บเลยใหม่กิ๊บมีแต่ญาติโยมอยากเข้ามาเลยอ่ะ
ใบไม้แห้งไม่ทันตกเลยใช่ไหมคือว่า
เฮ้อเผลอๆเขย่าต้นเลย ไอ้เฮียสไตล์โจ้ เขย่าต้นให้มันรีบลงมาเลยเผื่อว่าเดี๋ยวคนอื่นเขาเดินมาแล้วแบบมาโดนใบมงใบไม้ดูวัดว่าขี้หมูขี้หมานี่กูเก็บเลยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บไปเลยปุ๊บอย่างกับเทศกิจเลยอ่ะแบบว่าอย่างกับไอ้พวกแบบว่าข้าราชการอ่ะพวกแบบว่าเขามาติดต่อเลยนะตอนนั้นถ้าศึกเมื่อไหร่ให้ไปทำข้าราชการ
อืม เออเหรอ
มึงลองคิดดูเดี๋ยวว่าสะอาดแค่ไหนอ่ะ แล้วคนอื่นไม่ต้องทำพระองค์อื่นไม่มีต้องทำ
เหรอ
กูทำคนเดียวหมดทุกหน้าที่
โอ้ ย
ฮะ
แน่นอน
ก็อยู่เท่าไหร่วะเกือบยี่สิบสองวันนะ
อืม
ไม่นอนเลยนะ
ไม่นอนเลย
เออ
ยี่สิบสองวันเหรอ
เออ
ยิ่งอยู่ได้ไงวะ
ไอ้เหี้ยคนงงวะล่ะไอ้เหี้ยแต่กูเนี่ยทำมาแล้วยี่สิบสองวันไม่นอนเลย
อืม เฮ้ย
กูนับเลยแต่วูบนะวูบเข้าใจคำว่าวูบปะ
เออ เออ
สามนาทีสี่นาทีอย่างเงี้ย
เออ
กูคุยกันอยู่ไอ้เหี้ยกูหลับไปเฉยเลย
เออ
หลวงพ่องง ไอ้เหี้ยไปไปโดนตัวไหนมาหลวงพ่อเขาก็ดูข่าวดูข่าวเหตุการณ์บ้านเมืองเขาก็รู้มั่งแหละคำส่งคำศัพท์อะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ไม่อยากจะบอกหลวงพ่อมากมาย
เออ เออ เออ
ก็ตอนแรกตอนที่ไปบวชเนี่ย ไปสมัครกับพ่อเนี่ยพ่อเราเลยโยมพ่อเราแท้ๆเลยนะ
พ่อวะพ่อละอ่ะ
เออ
เออตะละ
เฮ้ยมึงจะลองของนะไอ้ห่าเล่นอะไรก็เล่นละแล้วเช้าๆมาเนี่ยไอ้สัตว์ พูดแล้วพาขึ้น
ทำไม
เรียกกูกูชื่อสุพลนามเมือง
เออ
เรียกจีระนามเมืองจีระนามเมืองตื่นได้แล้วไอ้สัตว์นั้นมันพ่อกู กูไม่ตื่นก็บ้าแล้ว แล้วแล้วมีคลิปที่อะไรเขาทำอะไรเขาว่าเปิดลำโพงเรียกกูอะ โจดูด โจดูด ดีดกากเคียอะไรโจป้าตาเลดูดดีดกาก ไอเนี่ยคลิปเต็มเขาว่า
เออ
โจป้าดูดตาเล ดีดกากโอ้โหมึงคิดได้ยังไงไอ้เหี้ยมึงนี่น่าไปเป็นไอ้นี่นะพวกไอ้คุณพจน์พวกอะไรเนี่ยไปปั้นดารงดารานะไอสัตว์แต่ไม่เอา
อืม เออ อืม
มาทำ เค เอส เกิดเฉย
เออ
ไอ้เหี้ยส่งทั่วประเทศแล้วนะรู้ยัง
เออรู้เลยรู้ยัง
ไปยันนู้นน่ะไม่ต้องทั่วประเทศทั่วโลกเลยว่ะกูให้มึงสามโลกเลยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเจอลูกกูไอ้สัส
ก็ก็เจอไปแล้วเนี่ยไอ้สัตว์แต่ไม่พูดดีกว่าไอ้เหี้ยทำมาได้
อืม
ลูกเรียกลุงโจ้ดูลุงโจ้ดูอย่างเงี้ย
อืมแล้วดูดป่ะ
ก็เลิกแล้ว
<laughs>